เอา
เอายัง นะ จะเล่าเรื่องหลักสูตรภาษาอังกฤษของอาจารย์สมาร์ท นะครับ คือ หลักสูตรภาษาอังกฤษเดิมที่พวกเราเรียนกันมาเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่เด็กใช้เวลาเรียนถึง10 ปี ปรากฏว่ามันไม่ work เมื่อเรียนจบแล้วเนี่ยไม่มีสามารถที่จะนำ ความรู้ภาษาอังกฤษนั้นไปใช้ได้เลย ไม่มีไวยากรณ์ไม่มีอะไรไม่เข้าใจหลักของมันทั้งสิ้น ดังนั้นมันก็ไร้ประโยชน์ใช่ไหมทีนี้อาจารย์สมาร์ทเนี่ยก็มา แต่งตำราขึ้นจากความรู้ความสามารถที่แกไปศึกษามาเนี่ยคิดค้นมา ก็เป็นหลักสูตรที่ใช้เวลา เรียนอยู่ประมาณ30 ชั่วโมง นะครับ แค่30 ชั่วโมงชีวิตเปลี่ยนจะทำให้รู้ว่า ภาษาอังกฤษอ่ะจริงๆมันมีหลักไวยากรณ์อยู่แค่144ประโยค ใช่ไหม2 tense แค่นั้นซึ่งจะเข้าใจโดยแบบ ธรรมชาติและจะสามารถนำไปใช้ ในชีวิตประจำวันได้ อย่างเข้าใจไม่ใช่ อย่างใช้ความจำเพราะจำเดี๋ยวก็ลืม ใช่ไหม ทีนี้ก็จะให้น้อง เอ
เอ้ครับผม
นะครับสถาปนิกหนุ่มแห่งการทางพิเศษ
ครับผม
ได้ เล่าประสบการณ์การเรียนภาษาอังกฤษในวัยเด็กให้ฟังบ้างเชิญ
จนวัยแก่ <laughs> ก็ตอนเด็กๆก็เรียนเหมือนทุกคนเรียนนะครับแล้วก็
เป็นไง
รู้สึกว่า มันยังไม่ work แต่ผมก็มีโอกาสได้ไปเรียนโรงเรียนติวนะครับไม่เอ่ยนามนะแถวแถวเสาชิงช้าโรงเรียน แถวแถว แถวนั้นนะครับที่ว่าชื่อดัง ก็ยังมึนอยู่ดีเพราะตรงนั้นก็ให้จำคำศัพท์ศัพท์ก็ยากๆแต่พอเรียนศัพท์แล้วเป็นร้อยเป็นพันเลยแต่ว่าจะใช้ยังไงใช้ในชีวิตประจำวันไม่เห็นจะได้ใช้เลยนะครับแต่ว่า แล้วก็ในพอเอามาใช้งานจริงก็มึนแล้วก็ปวดหัวเพราะว่าที่ปวดหัวคือพวกไวยากรณ์นะครับ เพราะมันมี verb สามเวลา past tense present tense future tense เนี่ยแล้วก็ต้องใช้คู่กับ verb แท้ verb ไม่แท้ ไอ้ที่งงมากคือ have been have being อะไรพวกเนี้ย have got อะไรเงี้ย do did does อะไรเนี่ยงง บางทีจะบอกว่าฉันไปที่นี่มาเมื่อวานเนี่ยจะพูด ว่าอะไรนะ I go to there yesterday อะไรเงี้ย <laughs> มันไม่ถูกไงรู้แต่ว่าแต่ถ้าพูดแบบเนี้ยเอาก่อนแล้ววะสื่อสารแบบนี้ก่อนรู้แต่รู้ว่าไม่ถูกต้อง I went ต้องไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่า I went ต้อง I have been over there อะไรเงี้ยใช่ไหมครับอันเนี้ยมึนพูด
เออ ความจำทั้งหมดเลยแล้วเราจำสับสนและเราไม่มั่นใจถูกต้องไหม
ใช่ ไม่มั่นใจใช่ครับ
ผมเลยเขียนตำราขึ้นแก้ไขส่วนนี้ให้พี่
เนี่ยครับอันนี้คือจะสรุปในส่วนของผมว่า สับสน สับสนกับการใช้ภาษาอังกฤษครับผมแม้ว่าก็ศึกษาอยู่ตลอดนะครับ
ครับ
ก็ยังสับสนอยู่ครับผม
พี่น้อยคะ
ครับ
พี่น้อยเป็นคนพาอาจารย์ไปสอนที่เตรียมทหารใช่ไหมคะ
ผมได้เคย พาอาจารย์สมาร์ทเนี่ยเอาหลักสูตรเนี่ยไปทดสอบ การสอนให้กับนักเรียน ในร้อย แล้วก็นักเรียนเตรียมทหารมาแล้ว นะครับก็ปรากฏว่าได้ผล เป็นอย่างดีเลยตามที่ได้วางเป้าหมายไว้ นะครับซึ่งอันนี้ยืนยันได้โดยตอนนั้น ตัวผมเองก็ยังทำงานอยู่สำนักปลัดกระทรวงกลาโหม เป็นฝ่ายเสนาธิการของรัฐมนตรีกลาโหม
ขอ
ก็ได้มีโอกาสที่จะได้แนะนำ หลักสูตรนี้จริงๆใจอยากจะเอามาพัฒนา ความรู้ด้านภาษาอังกฤษให้กับกำลังพลทหารของเราซึ่งอ่อนมากในเรื่องภาษาอังกฤษนี้ต้องยอมรับ นะแล้วก็เคยที่จะแนะนำ เอาหลักสูตรนี้ มาทดสอบ กับงานด้านการพัฒนาบุคลากรทางด้านการศึกษา ของสำนักปลัดกลาโหม อยู่ช่วงหนึ่งแต่เนื่องจากว่าพอดีพ้นหน้าที่ซะก่อน ก็เลยยังไม่มีใครที่จะสานต่อเรื่องนี้ก็จริงๆอยากจะให้มีคน รับไปทำเพราะมันจะเป็นประโยชน์กับกองทัพเป็นอย่างมาก ครับ
ขอบพระคุณค่ะคุณพี่